ไอ้ไฟแพนผมอยากเล่นไอ้นั่นอะ Shapeshifter แปดอะ Shapeshifter แปดอะ ได้เลยวะเพราะเล่นไอ้นี่เบื่อแล้วอะไอ้อะไรวะ Scholar ทุกทีทุกทีถ้าอยากได้แต้มผมก็แค่เล่น Scholar นะไม่เอาอยากเล่น Shapeshift กระทะแปลง mage ได้นี่หว่าอันนี้ก็คอนเทนต์นะ <laughs> ก็ไปอีกปะผมมองว่ามันคือคอนเทนต์นะครับที่เราควรจะไปนะครับเอาล่ะเอาล่ะเรามาดูกันนะครับช่องอื่นๆนะครับช่องอื่นๆได้อะไรครับช่องอื่นๆได้วอลลิกสามวอลลิกสี่ดาวนะครับอ่าได้ นอมซี่สี่ดาวนะครับและสิ่งที่ช่องนี้จะได้รับนั่นก็คือ
Nakama.
Richman Shop โน หนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอนสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะพร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop โน หนึ่งเรื่องเติมเกม <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เฮียเฮียนี่มาอีกแล้ว เฮียนี่มาอีกแล้วครับช่วยด้วย มึงอีกแล้วเหรอ ตามความที่อยากเล่นครับตามความที่อยากเล่นอะไรมันยังไม่มีแจนเบลแปลงกายเลย อุ้ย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  อย่างนี้ก็ให้อภัยอย่างนี้ก็ให้อภัย อย่างนี้ก็คุยกันได้หน่อยอย่างนี้ก็คุยเอ้ยไม่ใครหยิบมาเหมือนเราปะทวีคอมปาโพโท มัลติ โอเคไม่มี <laughs> รอบที่สองกับแมงมุมไม่รอบรอบแรกไม่ได้ไม่ได้เรียกเล่นแมงมุมด้วยซ้ำนะ เฮ้ยผมสามดาวไวปะหนึ่งสองสามอ่ะก็เหมือนเดิมอ่ะสามดาวไวไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะ จริงๆอ๋อผมต้องเล่นผมต้องเล่นแบบจริงๆเล่นได้ถ้างั้นเอลิสเล่นได้เป็นอะไรวะ ถ้างั้นเอลิสเล่นได้เล่นได้สองแบบครับหนึ่งคือไป roll นอมซี่ช่วยสองคือเอาเอลิสพาขึ้นเก้าอ่ะแล้วไปเล่นสโมเดอร์อ่ะคำถามก็คือเอลิสมันช่วยกูได้จริงๆใช่ไหม <laughs> เพราะว่าผมไม่อยาก roll ไม่อยาก roll นอมซี่อ่ะมี hunter ปะ no hunter เอ้ยเราอยู่ล่างสุดไปหยิบไปหยิบแจนเบลครับไปหยิบแจนเบลไปได้จริงเลยก็ไม่รู้ไงถ้าเล่น safe ก็แค่ roll นอมซี่ด้วยแค่นั้นแหละเล่นเสี่ยงก็คือไม่ roll เพราะยังไงเอลิสก็สามดาวอยู่แล้วสี่ดาวมันก็ด่านหกอยู่แล้วอ่ะมันไม่มีไม่สามารถเร็วได้มากกว่านี้เร็วสุดก็ห้า ห้าหกห้าเจ็ดค่าเฉลี่ยก็คือด่านเจ็ดไอ้ด่านหก เดี๋ยวผมแพ้ แต่จริงๆอยากได้ล็อตมากกว่าวะแจนเบลเดี๋ยวมันก็เจอปะคนดูต้องหยิบล็อตได้คุณซูเนี่ยถ้ากูไม่เจอแจนเบลนะไอ้ตัดเกมไอ้เหี้ย การอันเดียวเนี่ยเข็มขัดเนี่ยมันแปดได้เลยใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะใช้แค่หนึ่งมันแปดอีเจนเลือดตึงๆสาม หนึ่งบาทล้วน ไม่เลยเลย ฮันเตอร์ นี่ถือว่าสามดาวไวนะด่านสองห้าเท่ากับว่าผมจะสี่ดาวด่านห้าด่านห้าห้านี่แหละเออด่านมันจะเท่ากันอะบวกไปสามด่านนะครับเราสามดาวด่านสองห้าเราก็บวกไปเลยสามด่านสามสี่ห้าก็ด่านห้าห้าไม่ห้าห้าก็ห้าหกอ่ะงั้นเอลิสใส่นี่ไปเลยปะ บอกเติร์ดเลยแบกดิ แบกดิน้องเออ มันมีโอกาสออกเอลิสแบกอยู่ปะ แบบทางทางตลกก็คือ ออกเมนสองได้เอลิสแบกอะ มันมันมันมีมีช่องไหนทำบ้างคนดูหยิบ What the Wait มาแล้วได้ตัวละครที่มีออกเมนฮีโร่แล้วอันที่สองก็หยิบออกเมนฮีโร่หนึ่งบาทแบกไม่ออกรอบสองนะถ้าจะไม่ผิดฮะ มันยังออกอยู่ไม่ใช่เหรอแล้วก็เป็น plus ไง หรือไม่ออกแล้วเหมือนสองบาทอะสองบาทรอบหนึ่งกับรอบสองก็ออกได้งับ ตอนนี้ผมขาดใครนี่เชวน่าไปไหนนี่ไม่มีเชวน่าไม่มีตัดฮิวก็ยังคงไม่มีเชวน่าเหมือนเดิมไม่กดขึ้นเวลนะยังไงผมก็ชนะอยู่แล้วอยากเก็บห้าสิบบาทไปเลยเราเหลือแต่ตัว เชฟชีฟแพงๆเนาะสอง สอง สาม สาม สี่ยังไม่เจอได้ปะเข็มขัดไม่ได้ไปเอาดาบร่วมได้ สิบ เวล อีกสี่ได้ตังค์เพิ่ม เอ่อไม่ได้เข็มขัดนะครับอันนี้ลงอะไรได้บ้างเนี่ยไม่เห็นลงอะไรได้เลยผมเล่นเสี่ยงไปเลยนะก็เหมือนที่ผมอธิบายไปตั้งแต่แรกว่าเรามีสองทางในการเล่น Word the Wait นะครับหนึ่งคือเล่น reroll comp ของมันนั่นแหละได้ตัวอะไรมาก็เล่น reroll comp ของมันสองคือไป เล่นเวลเก้าเพื่อแปดเวลเก้าแล้วก็ยังมีตัวมันอยู่เพราะมันมี comp เชฟชีฟบัสเตอร์อยู่อะไม่เชฟชีฟเดรกอน ไป ไปดูให้แล้วครับพวกพลัสจะมีแค่สองกับสามบาทขอบคุณมากครับ เทรดแทร็กเกอร์เทรดแทร็กเกอร์ไม่คุ้มอ่ะคุ้มคือสแลมมิดอ่ะ แล้วคือ เจนเบลใช่ปะ ต้องอย่างนี้สิวะ เสกอีกแล้ว ต้องอย่างนี้สิวะน้องใช่ปะ ต้องอย่างนี้แหละ มาผมได้โซอี้สี่ดาวแต่เอา พี โอ เวียนมาแบก แท็กมาสิเพราะว่าถ้าผมไม่ได้แจนเบลผมจะเล่นผมจะเล่นสแลมมิดยากเว้ย ไอ้ดาบกับไอ้นี่ไม่ผสมนะผสมแม่งได้กันเบสอะไม่รู้ผสมทำไมตอนนี้อยากได้เชลวาน่าเฮ้ยไม่ก็ใครก็ได้ที่เชฟชีฟอีกหนึ่งตัว เขาลงโซลกาสองตัวเหรอใช่ปะ แต่เขาเลเวลหกเนี่ยเขาทำอะไรอะเล่นเมดโลเวลหกอะทวิตสอง โลทีเดียว ไม่เจอเหมือนเดิมคือผมอยากเจอแปลงกายอะ ไอ้แค่ใครก็ได้อะ <laughs> กูไม่มีใครสักคนเลยจะได้สี่สักทีแม่งไม่สี่เจ้าเองก็เป็นได้นะพ่อหมดเฮ้ยหรือผมขายนอมซี่วะขายนอมซี่ซื้อเนล่าเอาเนล่าเป็น shapeshifter แล้วเรามีนอมซี่สำรองด้านล่างเดี๋ยวไม่ทันละมันต้องการสองบาท ต้องชนะอะชนะผมซื้อเนล่า ขายเจสซื้อเนีย โอ้เฮีย ข้างหลังไม่สองดาวอะผมสู้ใครไม่ได้เลยมี Twitch ตัวเดียวสองดาว เอ่อเรามีกุนซูแล้วใช่ไหมเราต้องการอีกหนึ่งอัน ยังไง best in slot สโมเดอร์ก็หนีไม่พ้นสองกุนซูอยู่ดีอะ เอ้ยมาแล้วเฮียกว่าจะมา
I'm back.
อืม จะดีสุด เดี๋ยวเอลิส เอลิสผมหาเอลิสคือคือใครวะชื่ออะไรวะ <laughs> ลืมชื่ออีกแล้ว เอลิสคือไอ้นั่นน่ะคนดู ไอ้นั่นมันชื่ออะไรวะนี่มันชื่ออะไรวะไม่ผมลืมวะไบอาร์ไบอาร์ไบอาร์ เขียนนึกตั้งนาน
Comes like magic.
เลเวลเจ็ด อันนี้สลับกุนซูไปให้เชนได้นะเนี่ย ไม่เอาเอลดิชอะ เนี่ย แต่กุนซูเชนมันฆ่าใครตายด้วยเหรอ ไม่รู้ไปดิ ไม่รู้ไปดูไม่รู้ไปดู อืมนี่เชนแคสแล้วเชนเป็นแชปชีฟไอตัวที่เหลือไปไหนวะเฮ้ยผมยังไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันจะมีตัวหนึ่งที่เรายังไม่ได้เลยนี่หว่ามีอยู่ตัวหนึ่งอะ เขียวเหมือนกันอะไปไหนอะ อีกตัวหนึ่งเขียวเหมือนกันแต่ยังไม่มาเลยไอ้เชี่ยก็ยังไม่มา โลทีเดียว ก็ดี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 สโมเดอร์เหรอสโมเดอร์เฮียอะไรเวลเจ็ดน้องอ๋อเวลเจ็ดมันก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่หว่า ไม่ใช่ มันมีอยู่ตัวหนึ่งสีเขียวเหมือนกันมันไปไหนอะ นายอยู่ไหน เอ้ยมาแล้วนี่ไงมาแล้วโอ้โห ตามหาตั้งนานอ่าไอ้นี่คือไบอาใช่ปะ ไบอาเจาะเกาะเหรอถ้าใส่เจาะเกาะเหลือชีฟไม่ผมมีดาบข้างหลังด้วยว่ะ ไอ อี Red Buff เหรอ Red Buff ไม่ต้องใส่ดิเอ๊ะเจาะเกาะหน้าใส่อะงั้นเจาะเกาะ ใจแอนเหรอวะไอ้เหี้ยแม่งเหลือชีฟอะไม่อยากใส่ชีฟเลยวะถ้างั้นต้องเดี๋ยวธนูธนูนี่น้ำตานี่โอเคน้ำตาไปฮอตได้แล้วเดี๋ยวเวลแปดนะครับเวลแปดได้แชปชีฟหก ลง สองตัวนี้ทีนี้เราก็ขาดอีกหนึ่งเขียวนะครับมีเขียวหนึ่งที่เรายังขาดอยู่ คุณบอกพี่ขาดหลายเขียวจัง ไอ้มอตีเท่าไหร่ไม่สู้ไม่ได้มอตีเจ็ดแล้วเหรอ มอตีหกผมสู้ไม่ได้เพราะ damage ผมกระจอกเกินอะหนึ่งเปอร์เซ็นต์สโมเดอร์ได้ปะเสกแจนเบลแล้วเสกหนึ่งเปอร์เซ็นต์สโมเดอร์ได้ปะเฮ้ยไปปะคนดู ใครกระจอกในนี้เนี่ย ไปปะ ไอ้เชี่ยอยากไปอ่ะ ผมว่าผมไปว่ะ ผมว่าผมไป
It must be done.
เอ่อเดี๋ยวนะผมมีสองกุนซูให้อะไรได้นะเนี่ย
Changes everyone.
นี้ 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 ก็ แปะนี้โอเคเอาเจสออกเออใช่เจสกระจอก ตอนแปดนะตอนแปดเราเอาเจสออกตอนนี้เราขาดหนึ่งใช่ปะ ไม่ไม่เราขาดสองตัวนี้เราถึงจะแปดได้ไม่ไม่ขาดตัวเดียวดิขาดเนโกะไม่มีเนโกะ อันนี้เหมือนจะบอร์ดเดียวกับผมนะนะคนเนี้ย <laughs> ใช่ใช่ไหมแชปชีฟเดกอนเออบอร์ดเดียวกับกูเลย เขารอสโมเดอร์เหมือนกัน ถ้างั้นต้องเป็นวารัสไปก่อนปะวารัสคุ้มกว่าไลท์เพราะเราได้ไพโล ไพโลสี่ วารัส double กุนซู วารัส double กุนซูคืออะไรน้อง คืออะไร เน้นไว้ อือ ผมรอเวลเก้าอ่ะเวลเก้าโลค่อยโลอ่ะ อยากได้สโมเดอร์อ่ะ เชี่ยตายไปเลย โอ้จะตายแล้วว่าต้องขึ้นเก้าแล้วหรอเฮ้ยสโมเดอร์ดับร่วมได้ปะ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 สุดท้ายมันก็ต้องเก้าเพื่อ shapeshift แปดอยู่ดีอะ shapeshift แปดตอนเวลแปดมันขยะเพราะผมไม่อยากแปลงสโมเดอร์เป็น shapeshifter เฮ้ยสโมเดอร์แต่มีคนเล่นคนที่เล่นไม่ได้ออกพร้อมผมเนี่ย ขอบคุณครับ โอเคได้ละครับได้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 ครับนะครับแล้วขายวารัสนะครับเอ่อขายวารัสผมจะไม่มีจอกเกาะผมต้องรอถอดของจากนอมซี่อ่ะคือผมอยากใส่สองกุนซูแล้วก็หนึ่งจอเลยสองกุนซูหนึ่งจอเกาะนั่นคือที่ผมอยากใส่หรือเราใส่สโมเดอร์ shapeshifter ไม่ใส่ที่ใส่ทำเพี้ยอะไร ขาดเนโกะสโมเดอร์อีกตัว ซื้อไงอ่ะ
Are we best friends now?
ซื้ออย่างงี้ไอไอนี่ไม่ต้องสแลมละมันไม่ต้องสแลมมิดละเพราะเราเวลเก้าละขาด ขาดเนโกะไม่ก็ไบอา ได้แปดเลยแปดแล้วก็ให้สโมเดอร์สแปมไปเรื่อยๆอะไรอ่ะ ไอ้แค่มึงยิงอยู่เกมเดียวกูปะเนี่ย เลเวลแปดแปดพอร์ทัลโนล่าสอง ฮัลโหล โลเซอร์ สองทองทั้งหมดไม่เอา ซัดสอง
Who wants a piece of this?
ที่ผมไม่เจอว่ะ ที่นี่ก็ต้องรอถอดของอ่ะ พี่น่าจะเล่นผิดเกม ไหนเนโกผมอ่ะเนโกเนโกเนโก please เนโกจับฟู่ เยดูสโมเดอร์ นี่มันแรงน้องแต่มัน มันต้อง แปลงกายแปดเนโกไบอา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  ฮะ โอเคโอเคโอเค ไม่ไม่หาก็ได้ไม่หาก็ได้ ไม่แต่เนโกไบอาน้อง เนโกไบอาได้ไหมเนโกไบอาแทนเชนอะแทนเชนก็แปดแล้วไม่เอาไพโล เอาไอ้นี่เพื่อเอาบัตเตอร์เนโกไบอา โกไบอาอยู่ไหน เออ red buff เราไม่ต้องใส่มึงนะไอ้นี่ถอดก่อนถอดถอดของก่อนมึง นี้ นี้บัตเตอร์อีกคน ไม่มีฮอตรีเดมแม่งเลยแล้วกัน รีเดมตีกระจายอะ เนโกใบเอ้ยใบอามาแล้ว โอเค กระจายนะซัดไปก่อน ได้ละโว้ยได้ละโว้ย ได้ละโว้ย มีบัสเตอร์ด้วย จริงบัสเตอร์ดีสุดต้องเป็นใครวะวาลัสใช่ไหม ได้ แต่ไม่เป็นไรผมไม่ต้องการตัวหน้า ไอ้ผมไม่ต้องการตัวหลังแล้ว เราต้องการแค่ตัวหน้าเยอะๆเชียร์มาแล้วเว้ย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  แค่นี้ผมก็ยิ้มล้าคนดู แค่นี้ผมก็ยิ้มล้าแก้มผมเริ่มปริละแบบเนี้ย <laughs> มาเลยน้องมาเลยน้องที่กูต้องป้อนมึงไม่แน่สัตว์ถามจริงไปอา ฉันถามจริงเลยผมไม่ป้อนแล้วกัน รอไอ้นี่แล้วกันรอ รอมันสองดาวค่อยป้อนมันเออว่าผมจะสะผมจะสี่ดาวแล้วนี่ ปิ้ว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  ยิงมันสโมเดอร์ ดับเบิลกุนซูหนึ่งจอเกาะมีตัดฮิวจากเดรกอนเดรกอนสามสโมเดอร์ได้แล้วนะลืมไปละ อ่า buff การโจมตีของถัดไปจะเป็นความเสียหายกายภาพที่แรงขึ้นนะครับสำหรับสโมเดอร์ โอ้ดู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 คุณดูคุณดู <laughs> เครื่องบินรบ ห้าจุดศูนย์ บอกเลยจังหวะเนี้ยฟินฟิน <laughs> เล่นคนเดียว ที่เหลือเป็นแค่แท้งที่เหลือเป็นแค่แท้งของเรา มีซาเวจซาเวจคือเราจะเปลี่ยนของได้ใช่ไหม แต่ว่ามันมันต้องไป อาร์ สอง แล้วผมถึงจะเปลี่ยนของอ่ะนี่ให้นาซัตไปนั่นแหละเก่งละวรัตมาแล้วอ่ะ อืม เอาเอาไพโลนะครับได้ attack speed เพิ่ม ไป ผมเอลิสสามยังวะ รอบหน้าแล้วนี่หว่าด่านห้าห้าอะไรครับห้าอะไรวะห้าห้า เหมือนตามที่ผมบอกอะบวกสามด่านไปเลย มาดิ ฟินมาฟินมา ฟินมาน้องฟินมาน้องเครื่องบินรบ เอลิสเราสี่ดาวแล้วหยิบไบอาได้นะครับไบอาได้จอเกาะเราไม่ต้องหยิบไบอาไปแล้วตีกระจายอีกอันเหรอมีของวารัตไหมอะไม่มีอะ มีของนาซัตปะ ควิกซิลนาซัตปะอ่ะ คือตอนนี้ผมมองให้นาซัตเป็น fighter ข้างหน้าเพราะว่ามันมีไพโลสองแล้วก็แปลงกายแปด เรียบร้อยสี่ดาวพี่ชาย
On wings of fury.
สี่ดาวแล้วจับฮับฟู เชี่ย ไม่รู้ทำปกไปก่อน รอดหรือเปล่าไม่รู้สี่ดาวแล้วจับสี่ดาวแล้วจับ ไปสโมเดอร์ เลือดตอนแปลงร่างเท่าไหร่เออวะสี่สองสี่หกนะครับเพิ่มเป็นเท่าไหร่ เอลิสสี่ดาวฟับ หกพัน <laughs> เลือดหกพัน เลือดเยอะกว่านาซัตอีกแต่ สนุกเว้ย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  สนุกเว้ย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  top four เอ้ผมได้ตัวสี่ดาวแล้ว เฮียดีใจว่ะ เนโกะมาแล้ว เนโกะแทนนี้ ไอ้ผมดีใจว่าน้อง ถามว่าดีใจดีใจที่อะไรดีใจที่มีตัวละครสี่ดาวลงช่องแล้ว โอ้โหพี่จาย โมติสไตเก้า จริงปะเนี่ย โมติไตเกอร์เก้าเลยเหรอเหมือนจะดีกว่าแอชนะครับ ดีกว่าเยอะดีกว่าเยอะ เยี่ยมอติเก้า ฮัลโหลเซอร์ แต่ซีซีเราเยอะนะซีซีเรามีเนโกะมีเอลิส มีใครอีกวะ มีไบอาไบอาตายไปแล้ว อย่าให้มันเข้ามา อย่าให้มันเข้ามาสวยสโมเดอร์ <laughs> อย่าให้มันเข้ามาได้ พอโทแปดแพ้อยู่พอโทพยายามทำไลท์สามดาวอยู่อะ เนี่ยเขาพยายามซื้อไลท์อยู่อะไบอาสอง ไม่ใช่ไบอาสอง แล้วขนมไบอาขนมไบอาไปไหนฮะ ไบอาสองผมต้องย้ายของไหมเนี่ยคนดู เรายังต้องย้ายอยู่ปะวะ หมายถึงว่า ย้ายจากนาซัตอะคุ้มปะวะผมกลัวแพ้จังเลย กลัวย้ายแล้วแพ้อะ ได้ชิ้นหนึ่งเพิ่ม เอ่อ แล้วกอย ขึ้นเวลเติมนามินะครับ ได้เอลดิช มัน มันควรจะเก่งกว่านะไบอา มึง
Are we best friends now?
ควรจะเก่งกว่า
Nico back in her Nico skin.
ไบอาตีไกล ไบอาตีไกลครับ นี่แน่ตีไกล พุ่งไปแล้ว I found you ไบอาเลือดเท่าไหร่วะ ห้าพันสาม I found you ยี่ห้อ ผมต้องซื้อไลท์ดักว่ะ ผมต้องซื้อไลท์ดักอะถ้าผมอยากชนะเกมนี้ อันนี้ขนมอันสุดท้ายของไบอา
Time.
ไลท์
Nico, teach you a lesson.
สี่บาทล้วน เอ้ย มีไลท์ว่ะ เออ ซื้อไลท์
Power changes everyone.
ซื้อนามิ
The old magic may ne'er be.
เฮ้ยทาริกเขา เท่าไหร่ ต่อไปไปเจอที่นี้ เฮ้ย อ๋อนอร่าเพิ่งสองเฮ้ย ไม่ใช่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 ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละนอร่ามันหกนอร่ามันหก แปลกๆละแปลกๆละ มาสวัสดีครับวันมอตีเก้า สวัสดีครับ สวัสดีครับไบอาเอาให้
Is near.
เอาไบอาเอาให้สมอลเดอร์เอาให้เมาตีเก้าก็ไม่ไหวกูเมาตีเก้าก็ไม่ไหวกูผมซื้อทาริกเลย เอานะเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วนะเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วนะ นอร่าไลท์ทาริกนอร่าทาริก แปลงร่าง นอร่าโอเคนอร่าเขาสามไม่ได้ละเขามีดุ๊บปะ ไอ้เชี่ยแต่เขามีดุ๊บไปดิน้องนอร่าต้องดักสองตัวดิ เพราะมันมีเก้าพอดีถ้าถ้าแปดมันได้หนึ่งมันก็ได้เลย ยาวๆพี่ชายอยู่กันยาวๆป้องขนมป้องขนม ป้องขนมขนมชิ้นสุดท้ายของเธอเอาไปเลย ใช่เหรอไดอาน่าหกอีกเหรอไหนวะ เอาเขาขายไปแล้วเขาขายไปแล้วเขาขายไดอาน่าไปแล้ว เอาไม่เขาลงในสนามไอ้เหี้ย เขาลงในสนาม พี่ชายใจเย็นใจเย็น ค่อยๆคุยกันครับค่อยๆคุย ใจเย็นครับใจเย็นครับ ทุกปัญหามีทางออก ที่ไม่ใช่ห้าบาทสามดาวยา ใจเย็นไดนาไบอาไดนาไบอาเอ้ยไดนาแกนี่เอ้ยไดนาไดนาไดนากูตัดไดนาก่อนตัดไดนาก่อนไม่ใช่ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆคุยกัน ค่อยๆคุยกันเข้าใจไหม ค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันพี่ชาย โนล่าโอเคผมโนล่าผมครบละ
Ready for a new adventure.
เขาโนล่าเขาไม่สามละ เขาไม่มีทางโนล่าสามได้อันนี้ได้คีย์อ่ะเพราะโนล่าเรามีสอง <laughs> ไม่กูมีไดอาน่าตัวหนึ่งเพื่อนเพื่อนอ๋ออ๋อผมมีตัวหนึ่งเขาก็ยังเขาก็ยังทำสามได้เพราะเขามีดุ๊ก ในเมื่อสันติไม่ใช่ทางออกนะครับ เฮ้ยมันสามดาวแล้วคุณดูไอ้เหี้ยหนึ่งสามสี่หกเจ็ดมันสามแล้วนะมันมีไดนาข้างหลังอ่ะเฮ้ยตายตายตายยี่สิบสองตายน้องยี่สิบสองตายอย่าตลกยี่สิบสองตายอย่าตลกอย่าตลกอย่าตลก เออไอ้เหี้ยอย่าตลก อย่าตลก น้องอย่าตลก เหี้ยมันสุดจังวะเกือบโดน เกือบตลกครับ เกือบแล้วเกือบแล้วน้องเกือบแล้วเมื่อผมแพ้แล้วนะถ้าผมไม่ชนะเขาอะเมื่อกี้เขาสามดาวแล้วรวมร่างไม่ทันเขามีไดนาอยู่ข้างหลังอีกตัวหนึ่งเหี้ย ดุบไม่ทันครับโดนลงโทษ เออผมเมื่อกี้เขาทำถูกแล้วแหละเพราะไดนาเขาใกล้ใช่ป่ะโนล่าผมมีสองแล้วเขาเห็นว่าผมหยิบไดนาไปตัวหนึ่งแล้วเขาคำนวณแล้วว่าเขามีดุบเขาก็เลยใส่สุด ไม่รู้ทำไมเซิร์ฟนี้มันน่ากลัวอย่างเลยอะ น่ากลัวมาก แพ้กดยอมไม่ขายทั้งบอร์ดดีด็อกทำห้าบาทสามดาวใช่ ไม่หรอกอย่างที่ผมพูดอะคือเขามี dupe เลยเขาเลยกล้าสู้เว้ยเหมือนเหมือนผมอะเวลาผมจะทำสี่บาทสามดาวห้าบาทสามดาวผมต้องมี dupe ผมถึงจะกล้าสู้ไม่งั้นมันเสียเวลาเล่นอะกดยอมแม่งง่ายกว่านี่เขาก็เลยกล้าสู้นะเป็นเป็นแผนตามที่ผมวางไว้เป๊ะๆเลยนะก็คือตามที่ผมวางก็คือเหมือนที่ผมอธิบายนะเดี๋ยว recap ให้ฟังครับเหมือนที่ผมอธิบายตั้งแต่แรกครับเวลาคุณได้ตัวละครหนึ่งบาทเรื่อยๆเนี่ยจริงๆวิธีเล่นมันก็มีอยู่แค่สองวิธีอะวิธีที่หนึ่งก็คือคุณอยากเล่นตัวนั้นสี่ดาวไหมอะถ้าคุณอยากเล่นตัวนั้นสี่ดาวคุณก็เลือกได้สองทางทางที่หนึ่งคือเล่น reroll ของ comp นั้นปกติอย่างเช่นได้เอลิสมาก็ไป roll เจสสาม roll นอมซี่สาม roll ชัยวาน่าสามอ่ะนั่นคือเล่นปกติวิธีที่สองคือเอลิสสามดาวตัวเดียวแล้วก็ไปเล่นบอร์ด late game ที่ที่ยังมีเอลิสอยู่อ่ะส่วนอีกหนึ่งวิธีก็คือก็แค่ทำได้เอลิสสามดาวแล้วขายทิ้งเป็นบอร์ด นั่นคือวิธีสุดท้ายก็คือได้เอลิสสามดาวมาเอามาเอามาเล่นแค่ต้นเกมอารมณ์เหมือนมอง augment แรกเป็นบิวอบัตอะบิวอบัตที่ได้หนึ่งบาทสามดาวมาตั้งแต่ตัวแรกอะเออเพราะมันได้สามดาวไวพอๆกันเราได้ตั้งแต่ด่านสองใช่ไหมบิวอบัตได้สองหนึ่งอันนี้ก็ได้ด่านสองเหมือนกันแต่ประมาณสอง สอง สี่ สอง ห้าเนี่ยคุณก็ได้ละสามดาวก็มีประมาณนี้ซึ่งผมเลือกวิธีที่เล่นเอลิสสี่ดาวแล้วก็ไปเล่นบอร์ดตัวแพงต้นเกมเราก็เลยสะบัดสะบอมสักนิดนึงเจ็บจัดแล้วเกมก็ไปพลิกตอนเกมก็พลิกหลังจากสโมเดอร์ผมสองดาวแค่นั้นแหละ แค่นั้นสโมเดอร์สองดาวมี double กุนซูมีจอเกาะแรงชิบหาย ข้างหน้าฆ่าไม่ตายยื้อกันยื้อกันสุดฤทธิ์อะไม่มีใครฆ่าข้างหน้าผมได้ ข้างหน้าหลักๆเราก็จะเหลือไบอาร์กับเอลิสที่อีกฝ่ายฆ่าไม่ตายสโมเดอร์ก็สแปม ห้าจุดศูนย์ แม่งน่าจะเป็นตัวละครที่ ห้าจุดศูนย์ ที่เร็วที่สุดในเกมแล้วมั้งสโมเดอร์เพราะว่า skill มันที่พ่นออกไปก็นับเป็น stack กุนซูด้วยแม่งเพิ่มโคตรไว
体頭みなぎってゆくなんだか背中に今花が生えたならば暗闇。